เคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผม Red ruby อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Weird Strict Dad กันนะครับ
วู้ฮู้
โอเคนะครับ
เย่
ตอนนี้นะครับเราเนี่ย
เย่
ก็จะต้องขึ้นรถที่เขาจัดเตรียมมาให้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถกัน
A few moments later.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เหมือนว่าเราจะได้มาถึงบ้านแล้วนะครับ
นี่ได้นั่งกับพ่อด้วยตรงนี้ ตอนนี้พ่อกำลังจอดรถ
ในลานจอดรถ อ๋
ใช่ แล้วทุกคนหน้าเหมือนกันเดะเลย
อ เราเป็น
โอ้โอ้ยไปเข้าบ้าน
เราต้อง
โห บ้านรก
บ้านมีถังขยะเยอะมากเลยทุกคนครับ
ถุงขยะไม่ใช่เหรอ
ก็ขยะเหมือนกัน
อันนี้คือน้ำมัน เออแล้ว
อ๋อ เรามี stamina ในการวิ่งครับ
แล้วเขาจะเอาน้ำมันมาไว้ในบ้าน
หึเดี๋ยวนะ มันมีน้ำมันให้ refill เหรอ หรืออะไรอะน้ำ refill
เรากินน้ำมันเป็นอาหาร เราคือรถยนต์
เราต้องเอาถังขยะ
โอ้โอ้ มาดูนี่สิ มีอมองกูสด้วยอ่ะ ตรงเนี้ย หน้าบ้านเลยอ่ะ เป็นประติมากรรมที่สวยงามมาก
มาเอาถังขยะมาเอาขยะก่อน นี่ถังขยะอยู่นี่
มาดูเร็วทุกคน
พี่เก็บไปแล้ว
ว้าว
มี Among Us ด้วยนะครับ เป็นประติมากรรมสามมิติครับ
ว้าว
โอ้ยเพื่อนเพื่อน
สวยงาม เจอมองอัพที่สวยงามมาก
เพื่อน
ลองดูห้องนี้กัน ห้องนี้ล็อกด้วยครับทุกคน
พี่เกมขึ้นมาข้างบนก่อนได้ปะพี่เกม
อันนี้คือ เขาให้เรา
อะไรอะไหม
เขาให้เราทำภารกิจ
เจออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อะไรอะ
มันเป็นรูปอะไรไม่รู้อ่ะ มีหนวดด้วยอ่ะ
อืม แล้วทำไมหนวดเขาสูงจังเลยอะ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ เราต้องกินก๋วยเตี๋ยวสำหรับ
เฮ้ย มีรูปอันนี้ด้วย
Noodle for chicken เอ่อ Noodle for
แซด บอยอีโม
เฮ้ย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  เฮ้ย
ว่าไปกินไปกินข้าวกันเถอะทุกคน
เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ ตัวดำๆอ่ะ
ทำข้าวให้พ่อ
มีอะไรหรอ
เมื่อกี้ตัวดำๆอยู่ตรงบันไดอ่ะ เป็นคนเลยอ่ะเหมือนเพื่อนเราด้ว้ยอ่ะ
โอ ย
พี่เขาเออ
เริ่มน่ากลัวแล้วแหละ
อบ noodle ทุกคนต้องอบ noodle มากิน
ดูดู
ต้อง cook noodle ก่อน
เส้นร่มสีฟ้าแกะ
อ้าว
ฟ้าวิ่ง
เอา
โอ้เราต้องเอาเอ่อ
เอา noodle มาจากไหน
ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อนี่นี่นี่ตู้เย็น
อ๋อ
ตู้เย็นต้องเอา noodle จากตู้เย็น ทีนี้ก็เอาเอามาทอด เอามาม่ามาทอดนะครับ ไม่ใช่เอามาต้ม เออ ได้แล้ว ได้แล้ว โอเคมา พร้อมกิน
ยังยังทอดไม่เสร็จเลย
เราต้องต้องกิน เราต้องกินพร้อมหน้าพร้อมตากัน
อ๋อเราต้องเราต้องวาง เราต้องเอามาทอดแล้วเราก็วาง
โอเค
วางตามโต๊ะให้ครบ
โอเค เรานั่งกับข้างๆพ่อแล้วทำไม
อย่าเพิ่งกินใจเย็น
แล้วทำไมตัวเรามันเหมือนดูอย่างไปอย่างมาจังเลยอะ
ๆ
มันดูมึน
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งกิน ยังไม่ครบ ขาดอีกหนึ่งอัน เดี๋ยว
A few moments later.
เฮ้อ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
โอเค
โอ้
ต้องไปเดินย่อยไหมเนี่ย
ต้องไป refill
โอ้มีโมนาลิซาด้วย
ว้าว อืม
ฉันคิดว่าใคร
ทำไม
พ่อคิดว่านะ มีใครอ่ะเคาะประตูหน้าบ้านด้วย เดี๋ยวพ่อเนี่ยจะไปดูเอง
พ่อ นี่นี่
แล้วทำไมข้างหลังมันมืดอ่ะ
พ่อ
พ่อเราอยู่นี่
ทำไมข้างหลังมันมืดอ่ะ
พ่อ พ่อไปไหน
เขาปิดไฟไง นี่เริ่มเปิดไฟ
ฉันจะพ่อน่ะจำได้ว่าเมื่อสี่ทุ่มน่ะ คนจะต้องหลับแล้ว
อ๋อเริ่มขึ้นมานอน
อ๋อต้องแน่ เดี๋ยวพ่อจะโกรธ
ไปไปไปปิดไฟปิดไฟขึ้นมา
โอเค
ไปกัน
เร็ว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 
ไปไปไป
เข้าห้องนอน
โอ้โหยิ่งมืดเข้าไปใหญ่เลย ตอนนี้เราเข้ามาหมดแล้ว
นอนเถอะ ปิดไฟทั้งหมดในบ้าน ต้องลงไปปิดข้างล่างด้วย
เรานอนแล้ว
เดี๋ยวพี่ลงไปปิดให้น้อง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องลงไปปิดด้วยเอ้ย ต้องเทิร์น ต้องเปิดแอร์ แอร์เย็นมากเลย
ใช่ แอร์เย็นมากเลย
น่าจะปิดหมดแล้วนะ
ใช่ เหลือแค่ประตู เหลือแค่ห้องเรา
ใช่ ไปไปขึ้นบ้านกัน
ไปนอนกัน
มาเอายัง
ไป
รอเพื่อนก่อน เพื่อนยังไม่ขึ้นมา ไปเพื่อน
ไป ดูเหมือนว่าเพื่อนจะจะเข้าไม่ ได้
Turn on ที วี
เพื่อนนายเป็นไรอะ ฟังข่าว
This message is from the F B I.
เปิดข่าวไว้ด้วย
Beware of a mysterious man who haunts front porches, his eerie presence luring unsuspecting victims into a malevolent possession.
ต้องนอน
The F B I is deeply concerned about this unexplained phenomenon.
นอน กัน
If you encounter the man on the porch, avoid eye contact, retreat indoors,
อ้าวเพื่อนเปิดไฟ
and call law enforcement immediately.
จะเปิดไฟทำไมเนี่ย
Spread this warning to protect your loved ones.
เพื่อน
เราต้องลองไปฟังข่าวไม่ใช่ หรอ
This ominous mister.
เราอยู่กับเพื่อนเถอะ
F B I, your safety matters.
เช็ค ซี ซี ที วี เช็คกล้องดูไหม เฮ้ย ทำไม
เฮ้ย
พ่ออยู่กับใครอะ
เรามี ซี ซี ที วี ด้วยอ่ะ
กดตรงไหนอ่ะ
ไปอะไรอ่ะ
ไปดูพ่อกันเถอะ
ป้า
เขาบอกว่า Open front door เปิดประตูข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ย
เขาบอกให้เปิดประตูข้างหน้า
ประตูข้างหน้านี่เหรอ
อ๋อ
มันล็อกแล้ว ทำยังไงอะ มันล็อก
เพื่อเรา
ว่า
เพื่อเรา
มันล็อกทั้งสองดวง
โอ้ยพ่อมา
ไปนอน
พ่อมา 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 พ่อมา
อ่า
พ่อมา
ได้
ไม่นะ
ไม่น่าออกไปเลย
พ่อมา It's not father
ไม่น่าออกไปเลยอ่ะ
เราต้องนอนหลับไว้
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในฉากที่เราตายนะครับ ก็คือฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่เราจะต้องนอนหลับนะครับ เราเนี่ยได้ไปเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตมาครับ ว่าเราจะต้องย่องไปข้างหลังพ่อนะครับ แล้วก็มีไฟฉายให้ใช้นะครับ เราเนี่ยจะลองดูว่ามันจะสามารถได้ผลจริงๆหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ทำเอ่อก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะครับ นะ เพื่อที่จะเอาไปกินตรงโต๊ะได้เลย แล้วจะได้ไม่หิวตายนะครับ ซึ่ง ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่โมก็จะไปเช็คอยู่นะครับ โอ้ตอนนี้ผมสั่นมากเลย ใครมีวิธีแก้ก็บอกด้วยนะครับ
นอนไว้ อู้ พ่อกำลังเจอกับชายแปลกหน้าบางคน อู้ แล้วพ่อก็หันมาเข้าบ้าน พี่ขอนอนก่อน
เราต้องนอนนะครับ
พ่อกำลังชีกิ้ง
พ่อ ทำไมพ่อหน้าเป็นอย่างนั้นอ่ะพ่อ
พ่อกำลังตรวจสอบ
พ่อ
พ่อวิ่งท่านารุ
พ่อโดนผีสิงเหรอ
พ่อวิ่งท่านารูโตะด้วยครับ
พ่อโดนผีสิงเหรอ
ไป survive the night
เราต้อง survive ให้ได้ครับ
เย็นพี่โมเปิดไฟฉายนะพี่โมรู้ไหมพี่โมเปิดไฟฉาย
กดหลับ ถ้าอยากได้ energy ต้องหลับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มาเช็คดูพ่อกันดีกว่า
โอ้
เกมดูก็ได้
นอนก่อน
ให้ให้คนดูเห็นว่าเป็นไง
ตอนนี้ครับ
แจ็ค
พ่อได้
ไป
ยืนงงๆอยู่ครับ แล้วก็นอนแล้ว เนาะ
พี่โมเปิดไฟฉายนะ เปิดไฟฉายนะ
ทุกคนถ้าเรายืนอยู่เฉยๆ energy มันลดช้ามาก
แค่นอนจะเต็ม
Hunger ด้วย ค่อนข้าง
พ่อก็หลับอยู่นะครับตอนนี้
ขอดูหน่อย
ได้ได้
เดี๋ยวสักพักพ่อจะตื่นแล้ว
โอ้ นอน
พ่อตื่นแล้ว
ตายไม่ตาย
เกือบ
โอ้ย
โอ้ตายเลย
นอนไม่ทัน แต่ก็นอนบนเตียงนะ นอนไม่ทันแต่นอนบนเตียงเฉยเลย ว้า พี่โม ว่าแต่ว่าอยู่